วันนี้จะได้พูดถึง ศีลห้า ศีลห้าเราเนี่ยศีลห้าปานา อทินนาอพรหมจาริยา มุสาสุรา ศีลห้าส่วนมาก ข้อสี่นี้รักษายากหน่อย เพราะบางสิ่งบางอย่างมันมี ทั้งหมด สี่ข้อด้วยกัน 1พูดเท็จ 2พูดหยาบ 3พูดส่อเสียด 4พูดเพ้อเจ้อเนี่ย สี่ข้อเนี่ยเป็นศีล มุสาวาท ถ้าคนผิด โดยเจตนาข้อใดข้อหนึ่งก็ว่าผิดศีลมุสาวาท แม้แต่พระแม้แต่นักพูดบางคนบางท่านก็ พูดผิดพูดแบบอย่างที่ไม่ดี ทำให้ คนรุ่นหลังไม่ฟังแล้วมันก็ พูดหยาบ พูดต่ำเกินไปบางทีก็พูด ไม่ควรพูดนะพูดเพ้อเจ้อเอาความสะใจว่า แต่ถ้าคนมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วท่านจะไม่พูด ท่านจะคอยระวัง แต่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าทั้งหลายแต่ท่านพูดคำหยาบพูดคำที่ นี่มันอยู่ที่เจตนาเพื่อจะดัดนิสัย สันดานของคนคุณหญิงคุณนายที่ติดในรูปลักษณ์ในสิ่งสวยๆงามๆ ติดในสิ่ง ในร่างกายตัวเองเนี่ยติดในราคะนะท่านถึงพูดหยาบ ท่านพูดให้ได้สติขึ้นได้สติได้สมาธิได้ปัญญา เพราะ ของที่มันหยาบ ของที่มันสกปรกต้องเอาน้ำยาแรงๆเข้าไปถูน้ำธรรมคำสั่งสอนเนี่ย บางครั้งบางทีท่านเจตนา ที่จะให้เขามีสติท่านก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลย แต่บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้บางคนก็เปลี่ยนพฤติกรรม ที่ตัวเองเคยติดเคยยึดถือติดข้องมานาน จะได้ปล่อยได้วางได้ ลดทิฏฐิมานะลดอัตตาตัวตนเนี่ย แต่นักเทศแม้แต่นักเทศพระบางองค์ก็พูดไปเรื่อยพูดเป็นตลกเฮฮา อันนี้ก็พูดผิดจาก ศีลมุสาวาทเนี่ยนะ พูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยพูดเล่นกัน มันก็ผิดส่วนมากคนก็ชอบดูนะสมัยนี้ คนก็ชอบดูพูดตลกเฮฮา ธรรมะพูดปด เล่นพูดหัวไป ฉะนั้นแต่ให้จะมาฟังธรรมะ จะฟังข้อบัญญัติของพุทธเจ้าธรรมะที่เป็นสาระเป็นแก่นสารมรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดพละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดสมาปทานสี่ อริยสัจสี่นี้ฟังไม่ค่อยฟังกันคนทำ เพราะจิตใจคนมันไปชุ่มด้วยกามราคะ ด้วยความเพลิดเพลิน มันเลยไม่อยากฟังธรรมะที่เป็นเครื่องขัดเกลานะ เพราะธรรมะทุกอย่างเป็นเครื่องขัดเกลาทำให้เรานี่มีสติมีสมาธิมีปัญญา ถ้าเราพูดเป็นแบบอย่างไม่ดี ต่อไปมีข้างหลังโดนวุ่นวายแน่ เพราะเราต้องมีสี่เหลี่ยมสองด้าน เราเป็นคนสาธารณประโยชน์ ประโยชน์ทั้งดี ประโยชน์ทั้งไม่ดีเนี่ยเราต้องฟัง ทุกผู้ที่ความเห็นต่าง ผู้ที่เข้าใจ แต่ผู้ที่เข้าใจไม่เป็นไรนะ ส่วนมากมันจะยกยอปอปั้นกัน ทำให้หลงไปในสิ่งต่างๆ ตัวเองดีก็ถือว่าตัวเองดีอยู่ก็ไม่ใช่ ตัวเองสูงถือว่าสูงกว่าเขาก็ไม่ใช่ ตัวเองต่ำกว่าเขา ถือว่าสูงกว่าเขานี่แย่นะ นั่น มานะ ทิฏฐิคือความเห็น มานะคือความถือไว้ ทิฏฐิมานะเนี่ยถ้ารวมกันมันก็ ความเห็นที่ตรงมันมองเหรียญแค่ด้านเดียว ความจริงเหรียญมันต้องมีสองด้านทั้งบวกทั้งลบ ถ้าเรามองแต่บวกอย่างเดียวก็จิตใจก็ไม่ หมกมุ่นในสิ่งที่ตัวเองหลง ธรรมดาคนเราเนี่ย จะมองเห็นว่าตัวเองสูงกว่าเขา ตัวเอง สูงกว่าเขาอยู่ดีถึงความสูงเท่ากันถือว่าตัวเองสูงกว่าเขา ตัวเองต่ำกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขา ทิฏฐิ เพราะว่ากิเลสตัณหามันบังจิตบังใจบัง สิ่งที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม เพราะจิตใจคนเรามันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านถึงควบคุมการพูด การพูดไม่พูดไปเรื่อย ไม่พูดไปสอดเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเท็จ แต่คนทั่วไปปุถุชนทั่วไป แม้แต่พระแต่สงฆ์แต่นักปฏิบัติธรรมต่างๆ นัก พูดต่างๆ ก็พูดผิดเยอะ พูดมากก็ทำให้เสียหาย เสียหายมาก ภัย จะเกิดกับเจ้าของวันข้างหน้า ฉะนั้น การพูดก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นลักษณะตัวตนของแต่ละคน กริยาสอ ภาษา วาจาสอภาษากริยาสอตระกูล ตระกูลเป็นยังไง ตระกูลไม่ได้ฝึกได้หัด ตระกูลเป็นไงมันจะบ่งบอก แต่เราก็ไม่ใช่มีความรู้อะไรนักหนา <coughs> จบแค่ชั้นประถม แต่เราก็พอพูดได้ หลักธรรมะเราก็ได้เรียนมา เรียนนักธรรมตรีโทเอก ก็เรียนมาศึกษามา แต่เราก็อยู่ในกรอบของศีลของธรรมในคุณงามความดี พูดยังไงเราต้องทำอย่างนั้น ถ้าเราพูดอย่างเดียวเราไม่ทำเหมือนที่เราพูดมันก็ ไม่ได้ ฉะนั้น นักพูดนัก ธรรมนักเทศธรรมทั้งหลายต้องตระหนักต้องมีความคิด คนเราผิดพลาดได้แต่พลาดแล้วเราแก้ไขหรือเปล่า เราคอยแก้ไขหรือว่าแก้ตัวถ้าเราแก้ตัวก็ลำบาก แต่แก้ไขเพราะคนเรามันไม่ดีพร้อมมาทุกอย่าง ถ้าดีพร้อมมันก็ไม่ได้ มาประพฤติปฏิบัติไม่ต้องออกมาบวชก็ได้ ถ้าดีพร้อมทุกอย่าง แต่ถ้าคนที่ไม่ดีพร้อมหรือมีความบกพร่องอยู่ก็มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา ขัดเกลากิเลสตัณหามานะทิฏฐิออกจากจิตใจนะ ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีคน ตักเตือนมันก็หลงหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ หลงพักหลงพวกก็ลืมนะ สิ่งที่ตรงข้าม ฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายมันก็ต้อง มีกายวาจาใจที่ดี ถ้ากายวาจาใจที่ดีมันก็ออกมาทางวาจาที่ไพเราะอ่อนไหวไม่พูดกระโชกโฮกฮากไม่พูดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม แต่ แก่โลก แก่ศาสนาบางทีพูดผิดไป มันก็ทำให้เสีย เพราะเด็กทุกวันนี้มันเข้าถึงง่ายนะ เข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ตเข้าถึง YouTube เข้าถึง Facebook ถึง LINE ง่าย เพราะความง่ายนี่แหละทำให้คนมันเสพคุ้นแต่สิ่งที่ไม่ดี เสพคุ้นแต่สิ่งที่มันเพลิดเพลินเอาความสนุกความ รื่นเริงอารมณ์ตามใจฉัน พอตามฉันแล้วลำบากฉันนะ ในสิ่งบางอย่างต้องเรียนรู้ เพราะการ ที่เราออกมาก็เราเป็นคนสาธารณะทุกคนไม่ว่า ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาภิกษุ ภิกษุณีสามเณรก็ตามแต่เราก็ต้องมี หลักธรรมหลักคำสอนของพุทธเจ้า ไม่ให้ผิดศีล5ข้อนี้โดยหลักศีล227ย่อมาด้วยศีล5ข้อนี้ปานาทินะบรัมมจาริยา มุสาสุลานี้ ย่อมา5ข้อศีล311ของภิกษุณีก็ตาม ก็ย่อมาศีล5ข้อนี้ศีลอพรหมจาริยาที่เราสมาทานมาสวดนะโมพุทธยะเนี่ย ฉะนั้นเราควรไม่ประมาท ไม่เพลิดเพลินในสิ่งต่างๆไม่ไปหลงยกยอคนที่ หลงอยู่แล้วทำให้เพลิดเพลินแต่ให้สติให้ปัญญา ให้เกิด ความคิดได้เพราะคนเราถ้ามันหลงตัวเองมันยาก มันไปไกลมันสิ่งบางอย่างกว่าจะได้มันก็ทุกข์เก็บไป เพราะทุกครั้งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นคำพูดเป็นนายเรา แต่ถ้าเราไม่พูดเราเป็นนายคำพูดอยู่ แต่พูดแล้วมันเกิดปัญหาเกิดคนเอาแบบอย่างที่ไม่ดีพูดเพื่อสะใจเพื่อพูดเพื่อ ไม่ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยมันก็ ผิดหมด หลักธรรม นักปฏิบัติเขาต้องออกจากจิต ถ้าจิตดีจิตใจดีจิตใจสบาย จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลมีการภาวนาการพิจารณา จะไม่ค่อยมีผิดพลาดเหมือน หลวงตาเหมือนหลวงพ่อกันหาเหมือน หลวงปู่ชาเหมือนหลวงปู่ หลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านไม่ค่อยพูดน้อย เหมือนครูบาศรีวิชัยเนี่ย ท่านพูดแต่พูดอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมให้พรญาติโยมทั้งวัน หลวงปู่มั่นไปเห็นโอ้ท่านว่าจริตท่านชอบรับญาติโยมอย่างนั้นโอ้ ก็ดีนะท่านทนได้ถ้าเป็นหลวงปู่มั่นท่านไม่ทน ไม่ทนอยู่รับญาติโยมเยอะแยะมากมายนั่งทั้งวัน ให้อิชิตังทั้งวันแต่ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่สร้างบารมี ท่านก็อดทนอดทนต้อนรับญาติโยมใครมาช่วยมาอะไรก็ให้พรให้อะไร เพราะการให้พรให้การเทศธรรมก็เป็นฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง การฝึกสติสมาธิปัญญา เราจะได้เรียนรู้ว่าเรามีสติขนาดไหน มีสมาธิตั้งมั่นขนาดไหนมีปัญญารอบรู้ขนาดไหน สติสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา ศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้นแห่งการ สร้าง สติสร้างสมาธิ สร้างปัญญาศีลเป็นพื้นฐานเลย ถ้าเราไม่มีศีลเป็นพื้นฐานเราก็จะพูดอะไรไปเรื่อย พูดอะไรไปด้วยไม่คิด พูดไปด้วย เกิดความบาดหมางขุ่นเคืองกัน ในทางโลกทางเพื่อนพ้องทางพระสงฆ์ทางต่างๆเกิดปัญหาวุ่นวายก็เพราะวจีกรรมส่วนมากออกข่าว ทุกวันนี้ก็มีข่าวเรื่องนะผิดศีลห้าไปทั้งนั้น ไม่นอกเหนือจากนี้หรอก ฉะนั้นถ้าเรามีศีลห้ามีศีลห้า มีศีลธรรมกรรมฐานมี ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรทำยังไง ควรจะวางจิตยังไง ครูบาอาจารย์บางองค์ก็ท่านจะสอน เรื่องการรักษาจิตจิตตังทันตังสุขามะวะหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ คิดเท่าไหร่ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้อาศัยความคิดนะถึงได้รู้เหมือนหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลท่านก็ เคยเป็น <coughs> พวกเซนมาก่อน ท่านมีความหมายพูดมีความหมาย พูดที่ได้ อรรถรสได้ใจความ จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเนี่ยเป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือว่าเป็นนิโรธ คือความดับ มันลึกซึ้ง ลึกซึ้งกว่ากัน จิตส่งออกคือว่าส่งออกในรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยเป็นสมุทัยทำให้เกิดทุกข์นะ ส่งออกไปหลงตัว ลืมตาย หลงในรูปเสียงกลิ่นรส ทำให้เราแสวงตัณหามาเรื่อยๆ จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกก็เป็นให้เกิดทุกข์ ต้องแสวงหา ต้องมาหาตันเรื่อยๆ หาเสพหาสมไปเรื่อยๆ หาที่จบที่สิ้นของความสุขไม่ได้ สุขมันสุขกอไก่ ไม่ใช่สุขขอไข่ ทำให้หามันก็ทุกข์ร้อน ฉะนั้นมันมีเหตุมีผลอยู่ ผลจิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์เนี่ย คือว่าเป็นผลของมันแล้ว จิตเห็นจิตเป็นมรรค คือว่าทางเดินเป็นเหตุ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือความดับ ดับทุกข์ ดับร้อน ดับเย็น ดับอะไรทุกอย่างนะ คือว่านิโรธคือนิพพานนั้นนะ นิพพานคือนิโรธ คือความดับสนิท แต่บางคนเอาสุขแต่ความเพลิดเพลิน เอาสุขแต่ความสะใจว่ามันเป็นสุขแค่เผาผลาญ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ธรรมะอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิต ธรรม รู้จักกาย เราก็รู้จักกาย แต่เราควบคุมกายได้ไหม เรามีศีลขนาดไหน กาย เราติดเวทนาไหม มีเวทนา มีทุกคน เราติดเวทนาขนาดไหน ติดในสุข ในสุขเวทนาขนาดไหน ติดในความสุขในสมาธิขนาดไหน ติดความสุขในสงบระงับขนาดไหน เราพิจารณา กาย เวทนา จิต คือว่าจิตที่เราแส่สายไปต่างๆ แส่สายไปในสิ่งต่างๆ จิตนี่มันเร็วกว่ายิ่งกว่าอะไร เร็วกว่าแสงอาทิตย์แสงตะวัน เร็วกว่าอินเทอร์เน็ต เร็วกว่าแสงทุกอย่าง จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือความดับ กาย เวทนา จิต แล้วก็เป็นธรรม ถ้าจิตใจเราเป็นธรรม ธรรมะวินัย มันมีธรรมอย่างเดียวไม่ได้ ถ้ารู้แต่ธรรมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ รู้แต่ธรรมะ แต่วินัยเรื่องศีลเราไม่รู้ ไม่สนใจเรื่องศีลห้า ซึ่งยิ่งข้อ 4 เนี่ย พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อเนี่ย สี่ข้อเนี่ย สำคัญ เราต้องมีสติคอยประคับประคอง ไม่พูดให้คนเดือดร้อน ไม่พูดให้คนเอาเยี่ยงอย่าง แต่พูดให้ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ตรงต่อพระนิพพาน ถ้าถูกธรรม ธรรมเพื่อการปล่อยวาง เรามีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เราต้องมีพรหมวิหารสี่ มีปัญญาอย่างพรหมเหมือนฉายาหลวงปู่ดูล พรหมปัญโญ มีปัญญาอย่างพรหม พรหมวิหารสี่ ถ้าเราไม่มีพรหมวิหารสี่ มีอคติสี่มันก็ไม่ได้ มีแต่ความ อิจฉาริษยากัน มันก็ทำให้ลำบาก เพราะชีวิตคนเรามันต้องเดินหน้าต่อไป เดินหน้าสู่มรรคสู่ มรรคผลพระนิพพาน มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นิพพานมีหนึ่งเดียวนั้นที่จะไปได้ โลกุตตรธรรมเก้า ถ้าเราไม่ก้าวออกจากความทุกข์ ไม่ก้าวออกจากรูปเสียงกลิ่นรส ไม่ก้าวออกจากเวทนา เราก็ติดงี้ ติดในเวทนา ในสุข ในทุกข์ ในสิ่งต่างๆ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ หน้ามือต้องมีหลังมือ แต่ถ้าเรารู้ เราเอียงมือไม่สุขไม่ทุกข์ เราวางเฉยๆเป็นกลาง เหมือนสันมือของเราเนี่ย ไม่ได้หงายมา ไม่ได้ หงายหลังมือ ไม่ได้แบมือ มันจะเห็นเฉยๆ สุขทุกข์อยู่กับใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจ ทุกข์ไม่สุขสันต์ ถ้า ใจถือ นั่นนะมันมีคำกรอยู่ แต่เราต้องเรียนรู้ สุขทุกข์มันอยู่ที่จิต ถ้าจิตเรามีความสบายจิตใจ เรามีบุญ มีกุศล มีคุณงามความดี เราจะกลั่นกรอง สิ่งที่ไม่ถูกต้องออกจาก กาย ออกจากวาจา ออกจากจิตนะ ถ้าจิตเราฝึกได้ดีแล้ว จิตเห็นจิตนะเป็นมรรคแล้ว มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ถูกต้องไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐินี่คือว่าเป็นผู้ที่กำลังหลงผิดอยู่ มิจฉาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ สัมมา เห็นทุกข์ ข้อปฏิบัติหนทางแห่งความดับทุกข์เนี่ย เห็นนี่ถูกต้อง สองความดำรินะ ดำริในไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะ และการดำริออกจากกามทั้งหลาย กามทั้งหลายที่เรายึดติดเนี่ย ติดในตัวลืมตา ติดกายลืมแก่ ถ้าวันเวลามันผ่านไป ผ่านไป มันก็กลืนกินชีวิตเราท่านทั้งหลาย เนี่ย ถ้าเราเห็นมีปัญญาเห็นความดำริออกจาก โลก ออกจากวัฏฏะ ออกจากสงสารนี่เราก็ไม่ติด ไม่ติด ในสิ่งต่างๆ ที่เราเคยมี หรือเคยยึด เคยถือ อุปทานในขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าเราติดมากก็ทุกข์มาก ติดน้อยก็ทุกข์น้อย พระยาเจ้าท่านไม่ติดไม่ยึดนะ ท่านปล่อยวางขันธ์ห้า เบาสบาย ท่านถึงไม่โดน ลูกศรอาบยาพิษ อีกสองดอก ดอกแรกท่านโดนทุกขเวทนาโดนทุกคน ไม่ว่าสัตว์มนุษย์ทั้งหลายโดนทุกคน ดอกที่สองคือว่ากิเลสตัณหาที่มานะทิฏฐิที่เวียนว่ายตายเกิด ไปนี่ท่านไม่โดน ท่านทิ้งไว้ในโลกนี้ แต่โลกเราท่านทั้งหลายก็ยังเสวยหา ยังแสวงหา ยังเกาะยังกินในสิ่งที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทิ้งไว้ ทิ้งให้โลกให้วัฏสงสารเนี่ย แต่ผู้มีปัญญาพระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านมาบำเพ็ญเพื่อมาศึกษาเรียนรู้เพื่อจะ ละละรู้แล้วละละปล่อยละวาง รู้ละปล่อยวาง รู้แล้วก็ละ ถ้าละไม่ได้ก็ยึดทุกข์ ปล่อยไม่เป็น วางไม่เป็นก็เย็นไม่ได้ ฉะนั้น การเกิดทุกข่าวเป็นทุกข์ลำไปพุทธเจ้า ท่านสอนพุทธบริษัททั้งหลายสอนพระอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี สามเณร สอนให้รู้จักทุกข์ รู้จักการเวียนว่ายตายเกิด การเกิดทุกข่าวเป็นทุกข์ล่ำไป ทุกการแสวงหา ทุกการดิ้นรน ทุกข์เพราะสังขารร่างกาย ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เป็นทุกข์ที่ทนได้ยากที่สุด ถ้าเราทนได้ยาก ถ้าเราทนไม่ได้ต้องออกจากร่างกายนี้ ไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่ ไปตามบุญกุศลที่เราได้ทำมา จะรออะไรไป จะเอาอะไรไปบ้าง เราจะเอาอะไรไปบ้าง เอาอริยทรัพย์ไปไหม ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ ปัญญาเนี่ย อริยทรัพย์7ประการเนี่ย เราจะเอาได้ เอาอะไรได้ไป ทำอะไรได้เนาะ พละ5อินทรีย์5แต่สังขารทิ้งไว้ในโลก ดินก็ไปสู่ดิน น้ำก็ไปสู่น้ำ ลมก็ไปสู่ลม ดินน้ำลมไฟก็สู่ไฟ อากาศธาตุการขับเคลื่อนไม่มีการขับเคลื่อน วิญญาณธาตุไปหาจุติใหม่ จุติในทางที่ดี หรือว่าทางเป็นอกุศล หรือทางอบายภูมิ หรือว่ามนุษย์สมบัติ พรหมสมบัติ สวรรค์สมบัติ หรือว่าออกพ้นโลกไปก็ยังดี ฉะนั้นเราพยายามเรียนรู้ เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ เรียนรู้ศีลธรรมกรรมฐาน รู้จักการ รักษา ศีลห้าให้บริสุทธิ์ให้บริบูรณ์ ใครไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์ เราพยายามทำให้บริบูรณ์ ถ้าเราบริบูรณ์แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ บวชในออกนอก บวชนอกเข้าในคือว่า บวชภายนอกแต่ภายในไม่ได้บวช มันก็ ไม่ได้อะไร ฉะนั้นพยายาม บวชในพยายามให้มันออกนอกให้มันออกทางกาย ทางวาจาทางใจ ฝันให้ตัวเองเป็นพระเห็นให้เป็นภิกษุณีเป็นแม่ชีก็ได้ฝันว่าตัวเอง อยู่ในศีลในธรรมในกรรมฐาน เพราะธรรมดาเพศผู้หญิงเป็นเพศที่ทุกข์ทรมานต่างๆ ในการดิ้นรนขวนขวายในการกิจธุระ เยอะมากมาย ต้องดูแล ตัวเองดูแลผู้อื่นอีกมากมาย ถ้าโลกนี้ขาดผู้หญิงในพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีใครใส่บาตรไม่มีใครเป็นเสบียงบุญให้ กับพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาได้ ถ้าขาดผู้หญิงขาดแม่ธรณีแม่โทศพ แม่คงคาไปแล้วก็ลำบาก แม่ธรณีไปแล้ว ทุกวันนี้ก็กินแม่ธรณีกินทุกวันธาตุดิน ดินน้ำลมไฟกินไปเพื่อจะทำให้ร่างกายอยู่ได้ แต่กินแล้วก็ติดกินในการกินกันอยู่เกิดโรค เกิดโรคเกิดภัยเกิดสิ่งต่างๆทำให้ เกิดโรคที่ประจำโรคเบาหวานความดันโรคมะเร็งโรคต่างๆ ที่มันเป็นโรคประจำอยู่ในโลกนี้ แต่บางทีก็เป็นโรคจรมาเพื่อจะ มาทำฆ่าคนทำร้ายคนตายไป 200,000 กว่า 300,000 จะตาย เยอะเหมือนกันสัตว์ แต่เป็นโรคที่ต้องเรียนรู้ คนที่ตายไปหา นับไม่ได้เยอะคนไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีคุณงามความดี ไม่ว่าคนดีคนไม่ดีถึงเวลาก็ต้องตายเราท่านทั้งหลายตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และเราจะต้องตายอีกด้วย ถ้าเราต้องตาย เราตายไปมันก็ธรรมดาตายไป แต่ตายแต่เรื่องร่างกายแต่คุณงามความดีอย่าไปให้มันตาย ให้คุณงามความดีมันอยู่ในจิตในใจ ให้จิตใจมีบุญมีกุศลคุณงามความดี มีทานศีลภาวนา ทานศีล ภาวนาเป็นที่พึ่งที่ระลึกเรา เพราะบุญกิริยาวัตถุสามจะขาดอะไรอันหนึ่งไปไม่ได้ บุญคือความสบายใจกุศลคือความ ฉลาดบารมีคือควรต้องสร้างบำเพ็ญ ถ้าเราไม่เพียรสร้างเพียรกระทำเราก็จะ เป็นผู้มาเปล่าไปไม่ได้อะไร ฉะนั้นขวนขวายไว้บุญกุศลคุณงามความดี บวชในออกนอก บ่อยๆยิ่งเป็นฆราวาสญาติโยม พยายามสวดมนต์ไหว้พระอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยประจำเราต้องรู้ว่าเรามีกิเลส ราคะมานะทิฏฐิเราขนาดไหนพยายาม ชำระออก เห็นร่างกายเป็นอสุภะเป็นกรรมฐานเป็นของเน่าเปื่อย เป็นของสกปรกเป็นของที่เป็น เป็นของที่ เราต้อง ดูแลกันไปตามสภาพ อย่าไปหลงหลงหลงมากก็ทุกข์มาก ให้มองเป็นของอสุภะเป็นร่างกายที่เน่าเปื่อย ที่ต้องเป็นภาระดูแลกัน มันออกทั้งทวารเก้าไม่ว่าพระภิกษุ ไม่ว่าใครคนที่หายใจอยู่มันออกทั้งทวารเก้า ตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบา ออกในทวารนี้เป็นของที่ไม่น่าเกลียดของที่น่าเกลียด เติมเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเติมเข้าไปก็ถ่ายออกมา ข้าวรูเดียวออกมาตั้ง8 รู พอเป็นสิ่งบางอย่างเราต้องพิจารณา อาหารการกินการ ขับถ่ายเราการกินเรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินเพื่อจะอยู่ไปวันๆ อยู่เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ พอกินเข้าไปเราพิจารณาเป็นของนี้เป็นของที่สัตว์ที่ได้มาจากความลำบากความอาฆาตแค้นเราก็แผ่เมตตาให้สัตว์ที่เรากินเข้าไป ที่เรากินบริโภคเข้าไปนะแผ่ให้เขาได้รับบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญในอดีตจนถึงปัจจุบันเขาก็จะได้บุญได้กุศลแผ่ให้ไป อย่าไปติดในรสชาติกินอะไรกินได้ อย่าไปติดในรสชาติติดในรสชาติอาหาร พยายามแผ่ส่วนบุญให้สัตว์ต่างๆที่เรากิน แต่ผู้ที่ไม่กินก็ได้กินข้าวกินอะไรข้าวปลาบางที มันทำลายสัตว์ชีวิตคนมาสัตว์ต่างๆมาเหมือนกันกว่าจะเป็นข้าวเม็ดหนึ่งอะไรมันก็ต้องแผ่ทุกครั้ง ขณะที่เรากินพิจารณาปริสังคายโยนิโสปิณฑปาตัง ปิณฑปาตนี้เราฉันไปใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานแต่ฉันเพื่อ ความ สงบระงับเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เพื่อจะสร้างคุณงามความดี เราไปบัติเพื่อฉันเพื่อจะให้ร่างกายอยู่ได้ เพื่อดับทุกขเวทนาไม่ให้กำเริบขึ้นไม่ให้เกิดขึ้น ถ้าไม่ได้กินมันก็หิว หิวตลอด แต่หิวนี่คือว่าเป็นโรคอย่างหนึ่งความหิวเป็นโรค ฉะนั้นเราพยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้ เรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเกิดขึ้นในจิตใจมีความ ศรัทธาตั้งมั่นมียะความเพียรศรัทธาวิยะ มีสติสมาธิปัญญามีพละห้าอินทรีย์ห้านี่ ให้มันเกิดขึ้นในจิตใจเราฉะนั้นวันนี้เราท่านหลายก็พร้อมเพรียงกันมา ได้เจริญอริยทรัพย์ ศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะพาหุสัจจะ ลักจาคะและปัญญานิยทรัพย์ที่เราจะติดตัวเราไป ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจะน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำในอดีตชาติ ตั้งแต่ชาติก่อนนู้นที่เราเคยทำมาตั้งแต่สำเร็จองค์ปฐมที่ เราเวียนว่ายตายเกิดมาสั่งสมมาบุญมา จนถึงปัจจุบันจงน้อมบุญกุศลที่เราได้ประพฤติปฏิบัติได้บำเพ็ญได้กระทำได้ฟังธรรมได้ประพฤติปฏิบัติมารัตนาศีลมา จงเป็นภาวะเดชะปัจจัยแผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่ละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านทั้งหลายมีความทุกข์อยู่ ก็ให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ